ว่าผมจะเจอทากกี่ตัวนะครับหรือ ทากทากะที่เขาเรียกกันนะครับ ว่าทากบนภูกระดึงนะครับ ว่าหนึ่งนาทีนะครับ ว่าจะ มันจะเกาะผมกี่ตัวอ่ะมาดูกันเลย ผมจะเอาตัวผมนะครับ <laughs> ไปยืนนะครับ ตั้งกล้องให้ดูเลยนะครับ โอเค ไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นรองเท้าอย่างนี้นะครับ เอาอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องฉีดน้ำมันมวยหรืออะไรนะครับ ว่ามันจะเกาะกี่ตัวอ่ะมาดูกันเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โหเยอะ เต็ม ตอนนี้เราหลังจากที่เราไปอยู่ในป่าประมาณหนึ่งนาทีนะฮะเรามาดูตัวทากจะเยอะขนาดไหนนะฮะ ผมนับก่อนคุณออกไป โอ้โหครับเต็มมากนะครับ ผมจะถอดรองเท้านะ อันนี้คือหนึ่งนาทีนะครับ มันเป็นความสมบูรณ์นะเราจะถอดแล้วนะ ว่ามีไหม โอ้โหครับเต็มครับหนึ่งสองสาม สี่ห้า โอ้โหเยอะมากครับ ในถุงเท้าก็ยังมีครับ ประมาณยี่สิบกว่าตัวนะครับแค่หนึ่งนาที ครับคุณโอ้โหครับ